สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ รีวิวบ้านน็อคดาวน์หลังแรกของครอบครัวเรานะคะ อันนี้พิมพ์ก็มาดู สาขาใกล้สุดกับลพบุรีนะคะ สาขา ที่สิงห์บุรีค่ะ นี่ท่านนายกพามาดูเลยนะคะ ฟึบฟึบฟึบเนี่ยแหละค่ะ พิมพ์อยากได้แบบทรงนี้เลยค่ะนะคะ เป็นแนวมินิมอลสีขาวๆ แต่อันนี้ไม่ใช่หลังของพิมพ์นะคะ อันนี้เป็นร้านกาแฟค่ะ เขาซื้อไปเป็นร้านกาแฟ 42 ตารางวาค่ะ ก็มีห้องนั่งเล่นห้องหนึ่งแล้วก็ห้องนอนนะคะ ด้านบนเนี่ยพิมพ์ก็กะว่าเอาไว้ชมวิวนั่งกินกาแฟกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ 42 ตารางวาก็ตกแล้วประมาณหลังละประมาณ 2795 ค่ะ ใช่ไหม 279 500 279,500 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าเราจะ เพิ่มนะคะ ไม่มีห้องน้ำนะ ถ้าเราจะเพิ่มแบบทำประตูหลังออกมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็เจาะอันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมีไฟให้นะคะ นี่ดิฉันขึ้นมาข้างบนแล้วค่ะนะคะ ก็จะมี ด่านฟ้าตรงนี้ รับน้ำหนักเนี่ยประมาณ 10 คน 10-15 คนได้นะคะ คุณแม่ที่ฉันปีนขึ้นมาแล้วนะคะ ทนไม่ไหวห้ามจับด้วยนะคะเขาเสียวค่ะ เดี๋ยวเขาไต่ขึ้นมาเอง โบกมือค่ะคุณหญิงแม่ สวยงามเรียบร้อย นี่ชอบถ่ายรูปค่ะตัดคลิปผิดอีกสลับคลิปคุณแม่ลงไปยืนใหม่ไม่เป็นไรนะคะ ให้อภัยกันค่ะนะคะ นี่เป็นไง เยี่ยมเยี่ยมถูกใจนะคะ เดี๋ยวหลังนี้ก่อนที่จะไปไว้ที่สวนนะคะ พิมจะให้แม่อยู่ก่อนเพราะพิมกำลังจะสร้างบ้านให้แม่นะคะ ช่วงที่ระหว่างทุบรื้อบ้านแม่ก็ต้องอยู่กันที่หลังนี้ก่อนนะคะ ห้องน้ำเดี๋ยวเราไปสร้างที่หลังค่ะ นะคะ นี่ก็เป็นโครง อันนี้แค่โครงตรงห้องนอนนะคะ ใช้เวลารอก็ประมาณ 60 วันนะคะ ไม่ได้ได้เลยนะ เราต้องรอคิวค่ะ งานแน่นมาก พิมเห็นใบงานเป็นปึงเลยนะคะ ใช่ หนาทนค่ะ พอเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะยก ขึ้นรถไปนะคะ สองหลังนี่ต้องยกไป2คันนะคะ ไม่ใช่ยกทีเดียวได้เลยนะคะ เนี่ย คุณแม่ชอบใจค่ะ อันนี้เป็นร้านกาแฟนะคะ ที่เขากำลังทำเนี่ยค่ะ พิมพ์ก็เข้าไปดู พิมพ์ก็กะว่าจะเอาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ประตูหลังเนี่ยจะทำเป็นห้องน้ำสำหรับเดินออกมาเข้าห้องน้ำได้ห้องน้ำสร้างข้างนอกออกมานะคะเรียบร้อยค่ะ เนื่องจากเราดูอยู่ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ศึกษาดูปุ๊บ เราก็ไม่รีรอค่ะ เอาให้เสร็จสับไปเลยนะคะ จ่ายเงินจองมัดจำค่ะ มาที่บ้านท่านนายกนะคะ จองเลยค่ะ เอาสียังไงดีเลือกกันนะคะ ผัวเมียกำลังคิดค่ะนะคะ เอาสีนี้ดีกว่า ผัวก็จะเอา แนวอะไรล่ะ เขาเรียกอะไรนะคะ ดำๆอะค่ะ ดิฉันจำไม่ได้แล้ว พิมก็อยากจะได้มินิมอลขาวๆสะอาดๆนะคะ ก็ตกลงตามนั้นนะคะ เชื่อเมียค่ะ จัดไปค่ะ 42 ตารางวานะคะ วางมัดจำก่อนเรียบร้อยนะคะ 60 วันเดี๋ยวเรามารับค่ะ เตรียมตัวจ้า รอเลยลูกรอจ้ะ สวยงามจังเลยมินิมอล